สวัสดีครับวันนี้มีเหรียญกษาปณ์มานำเสนอให้ชมสองเหรียญนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทและเหรียญหนึ่งสตางค์ในสมัยรัชกาลที่เก้า เริ่มจากเหรียญทางซ้ายมือนะครับ ตรงกลางเหรียญพระบรมรูปรัชกาลที่เก้า อักษรด้านข้างขอบเหรียญพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ด้านล่างเหรียญนะครับอักษรข้อความรัชกาลที่เก้า เป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้นะครับรายละเอียดสวยงามคมชัดนะครับ พลิกเหรียญมานะครับเป็นพระเศียรตรงนะครับปกติ ตรงกลางเหรียญนะครับเป็นตาสัญลักษณ์ ด้านล่างตาสัญลักษณ์นะครับมีตัวเลขห้าสิบไทยนะครับ ด้านบนตาสัญลักษณ์นะครับก็จะเป็น พระมหาพิชัยมงกุฎแผ่รัศมีนะครับ ตรงกลางนะครับก็จะมีตาอุณาโลมนะครับ ด้านล่างขอบเหรียญเป็นตัวเลขหนึ่งไทยเป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของเหรียญกษาปณ์ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกนะครับ อักษรด้านข้างขอบเหรียญฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปี กาญจนาภิเษกเก้ามิถุนายนสองห้าสามเก้าประเทศไทยนะครับ รายละเอียดสวยงามคมชัดนะครับสังเกตนะครับ รูปช้างนะครับ รายละเอียดสวยงามคมชัดนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับสภาพสวยนะครับผิวเนียนละเอียดนะครับ เวลาขยับเหรียญไปมานะครับก็จะเห็นเป็น เส้นรัศมีแผ่ออกมานะครับไม่ผ่านการใช้นะครับ เหรียญหนึ่งบาทนะครับฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปี จำนวนการผลิต สองร้อยเจ็ดสิบสองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพัน เหรียญ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบมิลลิเมตร เป็นเหรียญนิกเกิล น้ำหนัก สามจุดสี่ กรัม เป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้นะครับราคาประเมินเหรียญละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท เป็นพระเศียรตรงนะครับ ด้านหัวกับด้านก้อยตั้งขึ้นทางเดียวกันนะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ถ้าเป็นพระเศียรสลับนะครับรับซื้อเหรียญละสามร้อยบาท รับซื้อเหรียญผ่านการใช้นะครับพระเศียรสลับนะครับ รับซื้อเหรียญละสามร้อยบาทนะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกลม ด้านข้างขอบเหรียญมีฟันเฟืองนะครับ เหรียญต่อมานะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับ ลักษณะเหรียญกลมนะครับ ด้านข้างขอบเหรียญขอบเรียบนะครับ พลิกเหรียญมานะครับ เป็นประเสียนตรงนะครับ ปกติ ตรงกลางเหรียญนะครับเป็นตราสัญลักษณ์ ด้านล่างขอบเหรียญนะครับตัวเลขหนึ่งไทยนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งสตางค์ที่ระลึก ฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีกาญจนาภิเษก เก้า มิถุนายน สองห้าสามเก้า ประเทศไทยนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบห้า มิลลิเมตร น้ำหนัก ศูนย์จุดห้า กรัม เป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับ นะครับ ก็จะมีร่องรอยของเหรียญนะครับ ครับมีร่องรอย รอยขีดรอยข่วนนะครับ นี่ครับก็จะมี ริ้วรอยนะครับ ริ้วรอยการกระทบกันของเหรียญนะครับ ก็เห็นเป็นเส้นนะครับ ถ้าเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้นะครับ ราคาประเมินเหรียญละ สิบ บาทนะครับ ส่วนเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ มีตำหนิแบบนี้นะครับ ราคาประมาณ เหรียญละ สาม บาทถึง ห้า บาทนะครับ วันนี้นะครับก็มีมานำเสนอให้ชม สองเหรียญนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทและเหรียญหนึ่งสตางค์นะครับ สำหรับวันนี้ก็มานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ